สวัสดีครับ มาดูเครื่องมือในการเจาะนะครับรวมวัตถุนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ เครื่องมือชื่อว่า Pathfinder นะครับซึ่งอยู่ในนี้นะฮะอยู่ในนี้นะครับโอเคหรือไปที่ Windows Menu แล้วก็ Path นะครับเนี่ยตรงนี้ครับ Pathfinder นะครับซึ่งเราจะใช้ในการรวมวัตถุ อะไรแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเรามีวัตถุอยู่หลายอันแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ โอเค เราก็สามารถรวมเข้าหากันได้นะครับเป็นหนึ่งเดียวนะครับก็กด Unite มันก็จะรวมกัน ปกติอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับถ้าเราจะเจาะใช่ไหมครับ เราก็ใช้ divide นี่ก็ได้ครับ โอเค divide กดลงไปนะครับโอเคพอกดปุ๊บมันจะรวมกลุ่มใช่ไหมคลิกขวาแล้วก็ ungroup นะครับเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับนี่คือการเจาะนี่ก็จะเป็นรูแล้วถ้าสังเกตดูนะครับอย่างนี้นะฮะ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เป็นเครื่องมือในการ ตัดการเจาะการรวมวัตถุนะครับ หรือ intersection อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่นี่ก็ไปลองลองเล่นดูอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ ที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็เป็น Shape Builder Tool ตรงนี้นะครับ Shape Builder Tool นะครับผมใช้ในการรวมวัตถุก็ได้นะครับ ถ้าเราเนี่ยนะครับเราเลือกวัตถุก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาเนี่ยรวมคลิกชี้ไปที่มันแล้วก็ลากเนี่ยมันก็จะรวมเลยฮะแต่ถ้าเราต้องการลบนะครับต้องการเจาะกด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับแล้วก็ชี้ไปที่มันมันก็จะลบนะฮะถ้าตรงนี้เป็นรูใช่ไหมเราก็จิ้มลงไปเลยฮะก็เป็นรูเนี่ยครับเราใช้ Shape Builder Tool ก็ได้นะครับ ในการเจาะการรวมวัตถุ หรือว่าจะใช้ Pathfinder Tool โอเค หวังว่าคงได้ความรู้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ